ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ รายการของเรานั้น เรากำลังคุยกัน ถึงเรื่อง ของการจากไปของท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์สุธรรม อารีกุลซึ่งเป็น อาจารย์ที่สอนวิชากีฏวิทยาให้กับผม และ นอกจากนั้นท่านก็เป็นอดีตผู้บังคับบัญชา คือเป็นอดีตอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผมเล่ามาให้ฟังถึงแนวคิดของท่านอาจารย์ภูมิขำเกลี้ยง ที่ท่านแนะนำว่า เนื่องในโอกาสเกษตรครบ ห้าสิบ ปีนั้น น่าจะระดมทุน สร้างอนุสาวรีย์สาม บุรพาจารย์ก็คือคุณพระช่วงหลวงอิงหลวงสุวรรณ ผม นำความนี้ ไป คุยกับท่านอธิการบดีคือดอกเตอร์สุธรรมอารีกุลซึ่ง เรื่องนี้ ท่านรับฟัง ในทุกเรื่องที่ผมเป็นอาจารย์ชั้นผู้น้อยขึ้นไปพบ แล้วก็นำเสนอท่าน ท่านก็ดำเนินการ จนกระทั่งวันนี้ ถ้าใครไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์ ก็จะเห็น อนุสาวรีย์พระช่วงหลวงอิงหลวงสุวรรณ นะครับ ทั้งสามท่านยืนอยู่ ในบรรดาบุรพาจารย์ทั้งสามท่านเนี่ย คุณหลวงสุวรรณ ท่านล่วงลับไปก่อน คุณพระช่วง ผมไม่มีโอกาสได้พบ แต่คุณหลวงอิง นะผมมีโอกาสได้พบครับ สืบเนื่องจากสมัยนั้น ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาผม ก็คือท่านดอกเตอร์อรุณจันทนาโอ ซึ่งถือเป็นบิดาแห่งวงการไส้เดือนฝอยในประเทศไทยเนี่ย นะครับ ท่านได้ดำริกับผมบอกว่า ท่านอยากจะเก็บประวัติเก่าๆของเกษตรไว้ ผมเองก็เป็นคนสนใจเรื่องประวัติศาสตร์เกษตร นะฮะ ก็จึงได้เป็นผู้เล่าตำนานการเกษตรมาในยุคหลังๆเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า ท่านก็บอกว่า อยากจะให้สัมภาษณ์ คุณหลวงอิงแต่นี้สมัยก่อน ใครจะสัมภาษณ์อะไรเกี่ยวกับพิธีกรเนี่ย ก็มักจะเรียกใช้ผม อันเนื่องจากว่าผมเป็น เรียกว่าเป็นโฆษกเป็นพิธีกร ในกิจการงานของมหาวิทยาลัยมาโดยตลอด ผมจึงได้มีโอกาสสัมภาษณ์ ท่าน คุณหลวงอิง นะที่ห้องส่งสถานีวิทยุมก.เทปคาสเซ็ตยังอยู่แต่วันนี้ มันน่าจะเสื่อมค่าไปแล้วในยุคก่อนเทคโนโลยีเรียกว่าเทปคาสเซ็ตก็เรียกว่าหรูแล้ว นะครับ ก็ ตกลงก็เกิดอนุสาวรีย์สามบุรพาจารย์ ผมก็มีความผูกพัน กับอนุสาวรีย์นี้เป็นพิเศษ แต่ก่อนเราเป็นนิสิตเกษตรเนี่ยนะครับเวลาเราจะไปแสดงดนตรีจะออกนอกมหาวิทยาลัยหรือเดินผ่านเราก็ต้อง คารวะคุณหลวงสุวรรณ และเดี๋ยวนี้เราก็คารวะทั้งสามท่าน ในทุก วันที่สองกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็น งาน สถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย ก็จะมีพิธีวางพวงมาลา ที่หน้าอนุสาวรีย์ นะในปีก่อนๆนู้น เขาก็จะเปิดเพลงประกอบ เพลงเกษตรอะไรต่ออะไรหลายเพลง แต่ไม่มีเพลงประจำอนุสาวรีย์ ทีนี้การจะไปบอกมหาวิทยาลัยว่าฉันจะเป็นคนแต่งเพลงเนี่ยทำไม่ได้ ทิดบ้วนบอกออกมาก็จับปากกาเขียนเลยครับ นะ ชื่อเพลงกราบเท้า สามบูรพาจารย์ กราบเท้าพระช่วง หลวงอิงและหลวงสุวรรณกราบเท้าบูรพคณาจารย์เกษตรศาสตร์นั้นที่ท่านสอนมา ท่านสอนให้รัก ชาวไร่ชาวนา รักเกษตรกรทั่วทั้งภารารักชาวประชาทั่วแผ่นดินไทย พ่อเคยสอนไว้ เรียนแล้วรับใช้แผ่นดินเนี่ยครับ ท่านไป ฟัง ใน YouTube พิมพ์คำว่า เพลงกราบเท้าสามบูรพาจารย์ นะแล้วก็ พิมพ์ว่าเพลงทิดบ้วน นะแล้วก็จะมีดนตรีให้ท่านได้ฟังผมร้องไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ นะนี่ก็ผ่านมาแล้วกี่ปีล่ะ นะครับก็เกือบจะ สามสิบ เกือบจะ เกือบจะสามสิบปีแล้วใช่ไหม นะนี่ก็นั่นเป็นเพลงที่แต่งไว้ และคราวหนึ่ง ผู้คนในมหาวิทยาลัยก็ยังไม่ค่อยรู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่ หลายท่านเริ่มรู้จักเพลงนี้ ก็เพราะท่านอดีตอาจารย์โรงเรียนสาธิตอาอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสาธิต นะฮะ คือถ้าอาจารย์สานิต ท่านก็เป็น ผู้ที่ได้รับมอบหมาย ว่าจะแข่งกีฬามหาวิทยาลัย กีฬาบุคลากรของมหาลัยเนี่ย เกษตรจะเป็นเจ้าภาพ การแสดงกลางสนาม ท่านก็เชิญให้ผม ไปร้องเพลงนี้ นะ แล้วก็ นำเพลงนี้ มาประกอบรีวิวกลางสนาม ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เลยได้ยิน เพลงนี้แล้วก็รู้ว่าผมแต่ง และต่อมาก็ทราบว่า มีการเปิดเพลงนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าณปัจจุบันนั้นยังเปิดกันอยู่หรือเปล่า นะครับ พี่น้องครับ อันนั้นก็เป็นการแต่งเพื่อเป็นการบูชา บูรพาจารย์ นอกจากคุณพระช่วงหลวงอิงหลวงสุวรรณแล้ว ผมก็นึกในใจว่าตอนเขียนว่าจะกราบยังไงให้ได้ครบทุกคน จะไปเอ่ยชื่อทุกคนเป็นไปไม่ได้ ผมก็เลยใช้คำว่า นะ กราบเท้าบูรพคณาจารย์ เกษตรศาสตร์นั้นที่ท่านสอนมา เนี่ยครับก็คิดว่ากราบทุกคน ทุกครั้งที่ผมร้องเพลงก็เท่าว่าผมคิดถึงครูบาอาจารย์ทุกคนทุกท่าน นะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในความทรงจำที่ผมเกี่ยวข้องกับท่าน ดร.สุธรรมอารีกุล นะครับ และอีกหนึ่งความทรงจำคืออะไรครับ งานเกษตรแฟร์ งานเกษตรแฟร์สมัยก่อนเนี่ยนะครับ การประชาสัมพันธ์ก็มีแต่วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มีบ้าง นะครับแต่เราเข้าไม่ถึง ผมก็ทำวิทยุ เอ เอ็ม ของสถานีวิทยุมก.อยู่ ปกติพอมีงานเกษตรแฟร์เนี่ย ผมก็จะถือเทปคัสเซ็ต นะฮะเป็นม้วนเล็กๆแล้วก็เป็นเทปขนาด กลางนิ้วโป้งกับนิ้วโป้งกับอีกสี่นิ้วออกมาเนี่ยมันจะขนาดใหญ่ประมาณเนี้ย นะครับ สำหรับบันทึกเสียงและปกติในงานเนี่ยผมก็จะเดินไป อ่าน นะสมัยก่อนไม่มีกล้องถ่ายรูปมือถือเหมือนปัจจุบัน ผมก็จะไปอ่านข้อความเพื่อเป็นการเก็บบันทึกว่างานเกษตร ในแต่ละปีนั้นเขาได้นำผลงานอะไรมาแสดงบ้างในยุคก่อนเนี่ย วิชาการเนี่ยก็ยังจัดริมถนน คละเคล้ากันไปกับร้านค้าแล้วก็ตลาด นะครับไม่เหมือนยุคปัจจุบันเขาแยกวิชาการไปอยู่ในอาคารหลายคนไปงานก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เห็นและสัมผัส สมัยก่อนอย่างน้อยคนเดินผ่านเดินแวะ ก็ได้เห็นวิชาการกัน แล้วก็ในขณะเดียวกันท่านดร.สุธรรม อารีกุลท่านก็เป็นอธิการบดี ท่านก็เดินชมงาน ผมก็เดินตามท่าน แล้วก็สัมภาษณ์ท่าน นะฮะ ใน งาน เกษตรแฟร์ ในฐานะท่านเป็นอธิการบดี เพื่อให้ท่านประชาสัมพันธ์งานเกษตรแฟร์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำแต่แน่นอนที่สุด ทุกครั้ง ที่ผม ได้พูดถึงแมลง ไม่ว่าจะเป็นแมลงที่เป็นโทษหรือแมลงที่มีประโยชน์ ผมก็จะนึกถึงท่านเสมอ ท่านก็กลายเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นซิมโบล ของ ผู้ที่ให้กำเนิด ความรู้เรื่องแมลง และกล้าที่จะพูดได้ว่า ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ที่เกี่ยวข้องกับแมลงเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านทั้งหมด นะครับนี่ก็เป็นความทรงจำ คราวหนึ่งที่ผมตกใจมากๆคืออะไร เพื่อนผม ก็เป็นนายกสมาคม กีฏวิทยา นะครับ ก็ปรากฏว่าเชิญผมไปเป็นวิทยากร นะ แล้ววันนั้นเนี่ย คนที่มานั่งอยู่หน้าเลยเนี่ย ก็คือท่าน ดอกเตอร์สุธรรมอารีกุล ผมเนี่ยก่อนจะพูด ผมต้องนั่งคุกเข่า คารวะอาจารย์ก่อน แล้วผมก็บอกว่า วันนี้ถ้าผมรู้ว่า ท่านอาจารย์จะมาฟังด้วยเนี่ย ผมคงไม่กล้ามาพูด <laughs> เพราะมิบังอาจ ตอนผมจะเริ่มพูดผมยังบอกว่า เอ่อขออนุญาตเปลี่ยนวิทยากร เป็นให้ท่านอาจารย์มาพูดแทนจะเหมาะสมกว่า นะครับแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าวันนั้นเนี่ยไปพูดอะไรบ้าง ไปปล่อยไก่ไปกี่ตัวก็ไม่รู้ เพราะว่าคนเป็นลูกศิษย์ เวลาไปพูดให้ อาจารย์ตัวเองฟังเนี่ยมัน ไม่กล้าหรอก อันนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับท่านท่านก็กรุณาให้เกียรติ ตั้งใจฟังอย่างดีเลยแหละนะฮะ พูดถึงอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยมีอยู่คราวหนึ่ง ผมได้รับเชิญไปเป็นวิทยากร บรรยาย ให้คณาจารย์ ที่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร อันเนื่องจากว่าผมก็ไปรู้จักกับท่านอาจารย์ ผู้ใหญ่คือท่านอาจารย์สุมนทาพรหมบุญ และท่านประทับใจในตัวผมนั่นก็เชิญไปเป็นวิทยากร ให้กับ คณาจารย์ได้ฟัง นะผมก็ไปคุย นะว่าการเป็นอาจารย์ต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นพูดไปเรื่อยแหละครับนะ แนะนำ นะโดยที่ไม่รู้ ว่าในห้องนั้น มีอาจารย์ของตัวเอง นะครับนั่งฟังอยู่ด้วย นะครับ <laughs> ก็ปรากฏว่า เป็น อาจารย์ที่เคยเป็นครูประจำชั้น ของผม ที่โรงเรียนปทุมคงคา นะครับ ก็คือท่านอา อาจารย์ชวี นะครับแล้วก็มีอาจารย์วิจิตรอีกท่านหนึ่ง โอ้ยพอ บรรยายจบ ท่านอาจารย์ก็ออกมาหน้าชั้น แล้วก็มายืนพูดกับผมบอก จำได้ไหมเนี่ยใคร ผมนั่งคุกเข่าจำได้ครับอาจารย์โอ้อาจารย์มาฟังด้วยนี่ถ้าผมรู้ว่าอาจารย์มาก่อนผมไม่กล้าพูด นะนี่ก็เป็นการได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์สุธรรมอารีกุล นะครับ วันนั้นจัดแถวแถวโรงแรม ตรง ถนนรัชดา นะครับโดยสมาคมกีฏวิทยา แต่ว่าตลอดเวลา ในงานที่ผมเป็นโฆษกผมไปเล่นตลกผมไปร้องเพลงเนี่ย ก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ไปดูไปชื่นชมบ่อยๆนะครับ อ่า นี่ก็ ความจริงก็ควรจะได้พบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่คุณดำรงอารีกุลน้องชายท่าน เสียชีวิต แต่ ผมก็เผอิญป่วย และก็ไม่สามารถที่จะไป ร่วมงานได้ นะครับเลยไม่ได้พบท่าน นะฮะ ความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ สำหรับพี่น้องประชาชน คนในวงการเกษตรคืออะไร สมัยหนึ่งเนี่ยนะครับ มันมีแมลงชนิดหนึ่ง ระบาดหนักมาก ในไร่ข้าวโพด ข้าวโพดในยุคนั้นที่ปลูกกันมาก ก็คือ อ่าข้าวโพดที่ปลูก กันที่ ลพบุรี แล้วอะไรระบาด ตั๊กแตนปาตังก้าครับ โอ้เป็นตั๊กแตนตัวใหญ่เวลามันบินมาทีเงี้ย ยังกับยุงที่เราเลี้ยงไว้เลย โอ้โหมัน กินข้าวโพดโกลนหมดเลยครับ นะ จะไปเอาหยูกยาฆ่าแมลงมาฉีด มันก็ทำได้ยาก เพราะอะไรเพราะในยุคนั้นมันก็ยังไม่มีโดรนมันยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์ที่จะมาใช้ นะครับ ปรากฏว่า ท่านดอกเตอร์สุธรรมอารีกุลนั้น ท่านก็เสนอวิธีคิด บอกว่า ให้ชาวบ้าน เอาสวิงโฉบจับ จับแมลง แล้วก็ให้เอามาทอด กินเป็นอาหาร เออ คนฟังก็ดูขำๆเออ แมลงระบาดให้จับแมลง ปรากฏว่า จากวิธีคิดของท่านในวันนั้น ตั๊กแตนปาตังก้า ไม่มีระบาดอีกเลย เป็นการปราบแมลงที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาก ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ และแมลงอย่างตั๊กแตนปาตังก้า ไม่พอ ต้องนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน และในยุคปัจจุบัน เขาเลี้ยงแมลงอย่างตั๊กแตนปาตังก้า เพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนด้วยซ้ำไป และวิธีคิด ของดอกเตอร์สุธรรมอารีกุลว่าถ้าแมลงมันระบาด ถ้าจับมาเป็นอาหารได้ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันมาเป็นอาหารได้มันไม่มีระบาด นะครับ อย่างถ้าคนกินผักตบชวาเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ผักตบชวาก็ไม่ระบาด นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีคิดอันนี้ก็ใช้ได้อย่างยั่งยืนมาถึงปัจจุบัน เรื่องที่ผมฟังมาอีกเรื่องหนึ่ง คืออะไร อันนี้อาจารย์ มีคณาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งจำไม่ได้ละมาเล่าให้ฟัง บอกว่าคราวหนึ่งเนี่ย ต้นนนทรี ที่หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บางเขน ซึ่งเป็นนนทรีทรงปลูก โดยในหลวงรัชกาลที่เก้า นะเป็นผู้ปลูกไว้ พระองค์ท่านได้ปลูกไว้ วันหนึ่งเนี่ย มันมีหนอนปลอก ระบาดเยอะ เยอะมากๆนะครับ และในยุคนั้น เราก็ ยัง เนื่องจากว่าเป็นสารการศึกษา ท่านก็ไม่ได้ใช้วิธีฉีดที่พ่นนะครับ ท่านก็บอกว่าให้ไปเอาไม้กวาดไม้กวาดแข็งเนี่ย นะแล้วก็ให้คนงานกวาด หลายคนจะงงฮะ กวาดแมลงเหรอ ใช่ครับเอาไม้กวาดแข็งไปกวาดกวาดกวาดที่ใบเนี่ย ไอ้หนอนปลอกตัวยังมีชีวิตอยู่ที่มันแทะอยู่มันก็จะร่วงลงพื้น ไอ้ที่มันห้อยเป็นดักแด้อยู่มันก็จะร่วงหล่นลงมา แล้วก็ให้เก็บกวาดรวบรวมเผาทำลาย แล้วจึงค่อยฉีดพ่นป้องกัน นะฮะ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีการระบาดอีก นี่ก็เป็นวิธีพื้นๆง่ายๆใช้เทคโนโลยีง่ายๆ เพราะฉะนั้น วันนี้ วงการ แมลง ก้าวหน้า เราเลี้ยงจิ้งหรีด นะฮะเราเลี้ยงตั๊กแตน เราเลี้ยง แมลงดา เราเลี้ยง ตัวสวยๆนะฮะสีเงินเงินทองทองแมลงทับ เราเลี้ยงแมลงเยอะแยะ และแมลงกำลังกลายเป็นอาหาร ของโลก นะฮะซึ่งทาง เอฟ เอ โอ ก็ส่งเสริม เป็นแหล่งอาหารของประเทศที่ยากจน แต่ความจริงนะ วันนี้ไม่ต้องยากจนแล้วท่านดูสิ ไปตามงานต่างๆเนี่ย แมลงทอด ไม่ว่าจะเป็นหนอนเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มาจากวิธีคิด ตั้งแต่ในยุคนั้น นี่คือ ปรมาจารย์ทางด้าน แมลง ของ เกษตร วันนี้ เราสูญเสีย คณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ นะฮะ เพราะว่าท่านอายุมากแล้ว ท่านก็เป็นไปตามวัฏจักรแห่งชีวิต ผมทิดบ้วนบางประมา ในฐานะที่เคยนั่งเรียนหนังสือมากับท่าน ก็ขออนุญาตแฟนๆรายการว่าสองวันนี้ ก็เป็นวันประกาศเกียรติคุณ ของ ท่านดอกเตอร์สุธรรมอารีกุล ส่วนท่านอธิการบดีปัจจุบันที่ล่วงลับนั้นเนื่องจากว่าผมไม่ได้คุ้นเคยเป็นส่วนตัว เลยไม่มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง นะฮะ และ ก่อนหน้านี้คณาจารย์เราหลายท่านที่สูญเสียชีวิตมีอีกหลายท่านที่ดำรงชีพอยู่และผมก็คิดถึง ท่านคณาจารย์อาวุโสทุกท่านทุกคน ผมเองได้เรียนหนังสือมา ก็เพราะว่าท่านดอกเตอร์อรุณจันทนาโออาจารย์ที่ปรึกษา ได้กรุณาพาไปพบ อาจารย์แล้วก็ได้จ้างผมทำงานตั้งแต่เป็นนิสิต นั้นหลายคนแปลกใจว่า ทำไมอาจารย์บ้วนเนี่ย ถึงผูกพันกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาก เป็นพิเศษ ก็เพราะว่า ผมตั้งแต่เป็นนิสิต ชั้นปีที่สอง ผมก็เริ่มทำงานให้กับมหาวิทยาลัย โดยเป็นลูกจ้าง เป็นนิสิตที่เป็นลูกจ้างโครงการ ตอนนั้นเขาเรียกโครงการพิมพ์ตำรา ซึ่งปัจจุบันก็น่าจะหมายถึงศูนย์หนังสือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตอนนั้นก็มีท่านศาสตราจารย์ ประวินปุณศรี อดีตคณบดี นะฮะแล้วก็ อีกหลายตำแหน่ง นะครับ ท่านก็เป็นประธาน ผมก็ได้ไปพบท่านในตอนนั้นโดยดอกเตอร์ธีระสุตบุตรได้พาไป นะครับ ผมก็เริ่มทำงานกับท่านอาจารย์มาตั้งแต่บัดนั้น โดยการที่ใครสั่งซื้อหนังสือมหาวิทยาลัยมาผมก็จะเป็นผู้ไปส่งแล้วก็นำเงินเนี่ยกลับมามอบให้กับอาจารย์ผม นะครับ แล้วก็ทำงานตั้งแต่บัดนั้น จบ ผมก็มาเป็นลูกจ้างชั่วคราวของมหาวิทยาลัยอยู่ห้าปี ต่อมาก็บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์ส่วนกลางของคณะเกษตรต่อมาก็มาอยู่ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จนเกษียณอายุ ผมก็ยังทำงานให้กับเกษตรอยู่ตอนทำงานนอกจากสอนหนังสือ ผมก็เป็นพิธีกรเป็นโฆษกเป็นคณะกรรมการต่างๆแล้วก็ เป็น คณะกรรมการที่เวลามีปฐมนิเทศ บุคลากรใหม่ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พนักงาน ต่างๆก็ ไป ทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ยุคหลังๆก็มาบรรยายหัวข้อเรื่องเกษตรลำพันธ์ แล้วก็พูดแนะนำเรื่องเทคนิคการทำงานให้กับน้องๆในยุค รุ่นลูกรุ่นหลาน และนี่ก็คือ การแสดงความไว้อาลัย ต่อท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์สุธรรมอารีกุลผู้ยิ่งใหญ่ในวงการเกษตรที่ บุคคลทั่วไปสมควรยึดถือเป็นแบบอย่างครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร